สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานี บี ที เอส อุดมสุขนะฮะ ข้างล่างก็คือสุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง นะฮะ หรือว่าซอยอุดมสุขนะฮะ ปัจจุบันก็คือถนนอุดมสุขนะครับ ก็สำหรับถนนอุดมสุขนะฮะ กลางคืนก็จะมีร้านอาหารมากมายนะฮะ ก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นนะฮะ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเดินจาก บี ที เอส อุดมสุขนะฮะ ไปที่ บี ที เอส บางนานะฮะ เผื่อเพื่อนๆจะไปไบเทคบางนานะฮะ ก็สามารถเดินบน sky walk นี้ได้นะฮะ เพราะว่ามันก็จะมี sky walk ที่เชื่อมไปจนถึงไบเทคบางนาเลยนะฮะ นี่นะครับ ถนนอุดมสุขนะฮะ สุขุมวิท หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งนะฮะ วันนี้สุขุมวิทก็รถโล่งนะฮะ เนื่องจากวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์วันแรกนะฮะ สิบสาม เมษายนนะฮะ แล้วก็เป็นวันผู้สูงอายุด้วยนะฮะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันครอบครัวนะฮะ สิบสี่ เมษายนนะครับ ก็ถ้าเป็นช่วงเทศกาลแบบนี้นะฮะ ถนนสุขุมวิทเองหรือว่าถนนบางนาเองนะฮะ บางนาตราดนะฮะ รถก็จะโล่งแบบนี้นี่เลยฮะ ก็ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะ หรือช่วง วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ที่เป็นวันปกตินะฮะ ก็บอกเลยนะฮะว่ารถเส้นสุขุมวิทกับเส้นบางนาก็จะเยอะนะฮะ เพราะว่าผมนั่งรถเส้นบางนาเนี่ยอาทิตย์ละครั้งนะฮะ มาส่งน้องเข้าหอนะครับ ทางเดินตรงนี้มันก็เหมือนกับทางเดิน sky walk เชื่อมกับ บี ที เอส สยามไปจนถึง บี ที เอส ชิดลมนะฮะ แต่ว่า บี ที เอส สยามไป บี ที เอส ชิดลมมันจะใกล้กว่านะฮะ อันนี้ก็ประมาณกิโลกว่าๆได้นะครับ ถ้าจะมาโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยนะฮะ ก็ให้เข้าซอยสุขุมวิท หกสิบแปด นะฮะสำหรับกล้วยน้ำไทยสองนะครับ ก็มีสะพานลอยเชื่อมอยู่นะฮะกล้วยน้ำไทยสองนะฮะ ก็สำหรับสถานี บี ที เอส บางนานะฮะ นอกจากจะเข้าไบเทคบางนาได้แล้วนะครับ ก็ยังสามารถต่อรถสองแถวไปท่าเรือวัดบางนานอกได้นะฮะ ก็เป็นเรือข้ามฟากนะฮะสำหรับคนที่จะไปบางกระเจ้านะฮะ ไปปั่นจักรยานนะในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ หรือว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ไม่รู้จะไปไหนก็นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่อุดมสุขหรือว่าลงที่บางนานะฮะ แล้วก็ต่อสองแถวไปที่ บางกระเจ้าได้นะฮะ ไปปั่นจักรยานกันนะฮะที่บางกระเจ้านะครับ ตรงนี้ก็มีเซเว่นมีคาเฟ่อเมซอนนะครับ จะสังเกตได้ว่าหลังจากที่รถไฟฟ้า บี ที เอส ขยายเส้นทางจากอ่อนนุชมาถึงตรงนี้นะฮะ ก็จะมีพวกตึกสูงๆขึ้นมานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกคอนโดต่างๆนะครับ เนื่องจากอยู่ใกล้รถไฟฟ้า บี ที เอส ด้วย ใกล้เมกะบางนาด้วย ใกล้ศูนย์ประชุมไบเทคบางนาด้วย แล้วก็ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะฮะ จากตรงนี้ไปสนามบินสุวรรณภูมิไป take off ขึ้นเครื่องก็ไม่ไกลนะครับสำหรับคนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดก็ดีไปต่างประเทศก็ดีนะฮะ เดี๋ยวนี้ต่างจังหวัดก็ขึ้นที่สุวรรณภูมิก็ได้นะฮะ อย่างเอเชียเองเขาก็เพิ่ม flight ในประเทศที่สุวรรณภูมินะฮะ
ตรงนี้มีมออะไรอ่ะที่เขาสร้างตรงเนี้ย
ก็เป็นโครงการก่อสร้างนะฮะของทางแบงคอกมอลล์นะฮะ เป็นห้างนะครับ เป็นเมกะโปรเจกต์อีกชิ้นหนึ่งนะฮะ เป็นเครือข่ายของเดอะมอลล์นะฮะ ก็คาดว่าอีกไม่ช้าไม่นานนะฮะ ในอนาคตอันใกล้นะครับ บางนาเนี่ยนะฮะก็จะเจริญมากนะฮะ มีทั้งคอนโดมิเนียม มีทั้งรถไฟฟ้า มีทั้งศูนย์ประชุมไบเทค มีทั้งโรงแรม รวมถึงมีห้างสรรพสินค้านะฮะ เพราะว่าอยู่ใกล้สถานที่สำคัญหลายแห่งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า ไบเทคบางนานะฮะ ศูนย์ประชุมนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิอีกด้วยนะฮะ บรรดานักท่องเที่ยวนะฮะ ก็สามารถแวะช้อปปิ้งที่นี่ก่อนก็ได้นะฮะ ก่อนที่จะ take off ขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมินะครับ ช้อปปิ้งซื้อของฝากนะฮะ ข้างหน้าก็เป็นถนนบางนาตราดนะฮะ ถ้ามาจากทางขวาก็ มาจากทางด่วนนะฮะทางด่วนที่ไปทางท่าเรือคลองเตยมาจากทางสวนเบญจกิตินะฮะ แล้วก็ถ้าไปทางซ้ายนะฮะก็สามารถไปออกสมุทรปราการไปออกสำโรงนะครับ ไปถึงชลบุรีได้นะฮะ ส่วนถนนสุขุมวิทข้างล่างนะฮะก็จะไปบรรจบกับถนนบางนาตราดนะฮะแถวแถวสมุทรปราการนะฮะ แล้วก็จะมุ่งหน้าออกสู่ชลบุรีนะฮะแล้วก็พัทยาระยองจันทบุรีตราดนะฮะก็เป็นเส้นทางเชื่อมกับภาคตะวันออกนะฮะสำหรับคนที่จะไปเที่ยวภาคตะวันออกนะฮะ
พอมาถึงตรงนี้ผมก็อย่าตกใจนะนะครับพูดเลย
ตรงนี้ก็คือแยกบางนานะครับ สามแยกข้างหน้านะฮะ ก็ไม่ต้องตกใจนะฮะเลี้ยวซ้ายก็ได้เลี้ยวขวาก็ได้นะฮะก็จะมีทางเชื่อมไปทาง บี ที เอส บางนานะฮะสามารถเข้าสู่ไบเทคบางนาได้เลยนะฮะ
เรื่องจะเลี้ยวทางไหนครับซ้ายหรือขวา
เดี๋ยวผมว่าผมไปทางขวาดีกว่านะฮะทุกคนจริงๆไปทางซ้ายก็ได้ไปทางขวาก็ได้นะฮะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับตามอัธยาศัยนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมขอเลี้ยวขวาก่อนนะฮะทุกคน เพราะ sky walk เขาก็ทำมาถึงขนาดนี้แล้วเนาะ เขาก็ต้องทำต่อไปให้จนถึง สถานี บี ที เอส บางนานะฮะ
ค่อยเดิน
ก็มีสะพานลอยนะฮะมาเชื่อมนะครับ แล้วก็เดินบนนี้เลยนะฮะ เป็นเส้นทางแบบนี้นี่แหละครับ ยิ่งตอนกลางคืนเดินก็ไม่ต้องกลัวนะฮะแสงไฟของเขาก็สว่างนะฮะเพราะว่าเป็นทางของ บี ที เอส นะฮะ
สว่างแบบนั่งเล่นมือถือได้เลยอ่ะ
ก็มีบางคนนะฮะไม่มี ที่เล่นโทรศัพท์มือถือก็สามารถมานั่งเล่นมือถือแถวๆนี้ได้นะฮะ
โคตรสว่าง
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นบันไดตรงนี้นะฮะ หรือว่าจะขึ้นบันไดข้างหน้าก็ได้นะครับข้างหน้าก็มีบันไดนะฮะ
แล้วเราจะขึ้นทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมขึ้นทาง ข้างหน้านี้ดีกว่าฮะ ถ้าขึ้นบันไดตรงนู้นนะฮะก็จะไป ลงที่ถนนฝั่งนู้นนะฮะแต่ถ้าจะไป บี ที เอส ก็ขึ้นฝั่งนี้นะครับขึ้นบันไดตรงนี้นะฮะ บันไดค่อนข้างชันนิดนึงนะฮะฉะนั้นต้องระวังนิดหน่อยนะฮะ
บี ที เอสอยู่นู่นแล้ว
นู่นนะครับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส บางนานะฮะ อีกนิดเดียวเราก็จะถึงแล้วนะครับ
นี่ไปถึงอยู่นี่ ข้างหน้าเราไปถึงแล้ว เนี่ยที่เรื่องเนี่ยไปถึงอยู่นี่แล้วไปถึง นี่เราข้างหน้าเราไปถึงแล้ว
ข้างหน้าก็เป็นศูนย์ประชุมไบเทคบางนาแล้วนะฮะ สำหรับถนนสุขุมวิทนะฮะถ้าจะไปร้านอาหารทะเลอร่อยๆนะฮะ ก็ใช้เส้นทางนี้ได้นะฮะเพราะว่าจะไปออกแถวแถวปากน้ำไปออกแถวแถวบางปูนะฮะ
แนะนำใส่กันมาปวดเลยเนาะ
ไปเมืองโบราณก็ใช้เส้นทางนี้นะฮะหรือว่าจะนั่ง บี ที เอส ไปจนถึงเคหะนะฮะแล้วก็นั่งรถสองแถวต่อนะฮะสำหรับ เมืองโบราณสมุทรปราการนะครับ
ไปถึง ไปถึง
ข้างหน้าก็เป็นศูนย์ประชุมไบเทคบางนาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ใกล้จะถึงจุดหมายของเราแล้วนะฮะก็คือ บี ที เอส บางนานะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะปิดคลิปที่นั่นนะครับ
ทางเชื่อมเข้าไปถึง น้ำเชื่อมเข้าไปถึง
นู่นนะครับทางเชื่อมที่มีหลังคาสีแดงๆตรงนู้นนะฮะก็คือทางเชื่อม sky walk จาก บี ที เอส เข้าตัวอาคารไบเทคบางนานะฮะเข้าไปก็จะเจอกับร้านค้านะครับไบเทคบางนาก็มีร้านค้าต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น เซเว่นลอสันร้อยแปดสตาร์บัคนะฮะ
นี่วันแล้วครับ
ขวามือก็มีคอนโดนะฮะอยู่ตรงข้ามกับไบเทคบางนาเลยนะฮะ มีร้านอาหาร เอ็ม เค ด้วยนะครับ
เขา
มีแมคโดนัลล์ด้วยนะฮะ
ไอ้ไอ้ตัวตรงนั้นแหละตรงวันอะไรเหรอครับ
มีแมคโดนัลล์มียาโยอิด้วยนะฮะ คล้ายๆกับ community mall นะฮะแล้วก็มีคอนโดอยู่ข้างบนนะฮะ
ตรงนี้ครับเจดีย์ตรงนั้นคือวัดอะไรเหรอ เนี่ยกู
คนที่อยู่คอนโดนี้นะฮะ ลงมาก็หาของกินได้สบายนะฮะเพราะว่าก็มีร้านอาหารหลายร้านเลยนะครับ
แล้วก็เชื่อมเข้าไป
ร้านอาหารร้านเสริมสวยนะฮะ
คุยได้
จะเดินทางนะฮะจะไปทำงานก็ เชื่อม sky walk นี่แหละฮะขึ้น บี ที เอส ไปทำงานได้เลยนะครับ
นี่วัดอะไรวะ
นี่นะครับทางเชื่อมเข้าคอนโดนะฮะ
มันไม่มีของขาย มันปิดแบบมันเจ๊งแล้วมาแบบ
มา นี่นะครับศูนย์ประชุมไบเทคบางนานะฮะใหญ่ๆเลยนะครับ มีร้านค้าอยู่ด้านในด้วยนะครับ นี่นะครับทางเข้าไบเทคบางนานะฮะ เป็นทางเชื่อมจาก sky walk บี ที เอส เลยนะฮะ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงสถานี บี ที เอส บางนาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปปิดคลิปที่นั่นนะฮะ ตรงนี้ก็มีคลองนะฮะชื่อว่าคลองบางนานะครับ
เตรียมตัวปิดคลิป เตรียมตัวปิดคลิป
ครับก็ถ้าจะ มา ต่อสองแถวนะฮะ ไปท่าเรือบางนานอกนะฮะก็ให้ลงฝั่งนี้นะครับเพราะว่าฝั่งซ้ายเข้าไบเทคนะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ skywalk จาก บี ที เอส อุดมสุขนะฮะมาถึง บี ที เอส บางนานะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับคนที่จะมาศูนย์ประชุมไบเทคบางนานะฮะก็สามารถใช้ skywalk อันนี้ได้นะครับ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรถไฟฟ้ากลับบ้านแล้วนะครับสวัสดีครับ